สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ้านน้ำพริกนายกวิน ผมนายกวิน และคุณแม่วิไลนะครับผม
แม่วิไลค่ะ
โอเค วันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะครับ
ทำน้ำพริกถั่วสมุนไพรค่ะ
น้ำพริกถั่วสมุนไพรหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งน้ำพริกถั่วสามสหาย
ถั่วสามสหายค่ะ
มีน้ำพริกอะไรมีถั่วอะไรบ้างมาดูกันเลยนะครับ อันแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นถั่วอันนี้ก่อน อันนี้ก่อน อันนี้ถั่วเลยนะ
ถั่วปักอ้า
ถั่วปักแอ้ครับผม และอันที่สอง ถั่ว
เม็ดมะม่วง
เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับผม อันที่สาม นี้ถั่วอะไรเอ่ย ถั่วลิสงถั่วลิสงทั้งห
เม็ดใหญ่
มดจะเป็นสามสหายนะครับผม ทั้งหมดจะเป็นสามสหายเลย ทั้งถั่วทั้งสามอย่างเนี่ย รับรองนะโปรตีนสูงอยู่แล้วนะครับ เมนูเนี้ยบอกเลยคำเดียวว่าเป็นเมนูน้ำพริกที่มีโปรตีนสูงพอๆกับน้ำพริกถั่วเน่าเลยนะครับผม
ค่ะ
ก็อร่อย
อร่อยสมุนไพร
นะครับคุณแม่วิไลก็เตรียมอะไรนะข้าวหุงร้อนๆไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราจะกินคู่กับข้าวหุง <laughs> ไม่ต้องกินอะไรเยอะแยะมากมาย เรากินคู่กับข้าวหุงแค่นั้นก็อร่อยแล้วนะครับ
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้อย่างว่านะครับ กระเป๋าตังค์เริ่มเบาแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวว่าอย่างนั้นกันเลยโอเคมายังไงเราไปดูกันเลยครับว่าวิธีการทำมีอะไรบ้างวัตถุดิบมีอะไรกันบ้างนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
น้องวิไลไปเราไปดูกันเลยดีกว่า
ไปดูกันเลยนะคะ
โอเคครับผมไปแล้วครับ ที่สุดก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะผมน้ำพริกอะไรนะน้ำพริกถั่วสามสหายนะฮะ
สามสหาย
น้ำพริกถั่วสามสหาย ก็หน้าตาน่ารับประทานมากนะครับ มีถั่วทั้งหมด3แบบด้วยกัน โอเคครับผมเรามารับประทานกันเลยดีกว่านะฮะ รับประทานกันเลยดีกว่านะครับอ้าว อันดับแรกเลย เรามาชิมกันก่อนเลยนะครับ น้ำพริกถั่วสามสหายกับข้าวร้อนๆไม่ร้อนแล้วล่ะตอนนี้ ให้คุณแม่วิไลก่อนนะครับให้คุณแม่วิไลชิม น้ำพริกถั่วสามสหาย <laughs> น้ำพริกถั่วสามสหายนะครับรสชาติอร่อยมาก ยังไม่ทันชิมอร่อยมากเฉยเลย <laughs> นี่นะฮะ น่ารับประทานมากนะ
ก็หอมดี
หอมครับหอม กรุบกรอบกรุบกรอบเลย
กรอบ
หอมอร่อยเนาะ
หอมสมุนไพร มีใบมะกรูดด้วยเนี่ยใบมะกรูด
ใช่มีใบมะกรูดด้วย
กรอบ
อร่อย
อร่อย อืม
งั้นเรากินคู่กับอะไรก็ได้นะครับจริงๆกินคู่กับอะไรก็ได้ ข้าวเหนียวก็ได้นะจริงๆ
ได้ ข้าวเหนียวก็ได้
อร่อยมากครับ นี่เลย อันนี้เขาเรียก ซุปกระดูกนะครับ <laughs> ซุปกระดูก
กินมะกรูดอร่อย
โอ้ผัดผงกะหรี่ เนี่ย เอาปูก่อน อย่างนี้เลย ขอ ตรงนี้แล้วกัน อึ๊บอ้าวหลุด <laughs> หลุดอยู่ในนี้ เนื้อเป็นก้อนนะ เนื้อเป็นก้อนนะ อร่อย นะมันจริงจริงจริงแกะไปแล้วนะ แต่ทำไม อึ๊บอ้าว ไม่เป็นก้อนเลย
อืมอันนี้เป็น อ่ะ
<laughs> อันนี้ไม่เป็นดู
<laughs> นี่เป็นก้อน
เอากินดิลองกินทั้งอัน <laughs> อยากกินอย่างนี้ เห็นแล้วน่ากินมาก งั้นเรามา ปิดรายการกันก่อน หยุดไม่อยู่
อืม
หยุดไม่อยู่เนี่ย
อร่อยมาก
น้ำพริกก็อร่อย นะพูดว่าจะปิดรายการไม่ได้ปิดเลย อีกคำนึง <laughs> มา
<laughs>
ปิดรายการก่อน แป๊บนึงนะครับ อร่อย
อร่อยเนาะ
น้ำพริกหอมหอมมากเลย
หอมดีเนาะ ถั่วอร่อยเนาะถั่วก็กรอบ เป็นสมุนไพรด้วยเนาะ ทั้งทุกอย่างทั้งถั่วทั้ง หอมกระเทียม
ใช่ มันคือสมุนไพร
ทุกอย่างเป็นสมุนไพรหมด
และโปรตีนด้วยนะ
โปรตีนด้วย
มาโอเคเรามาปิดรายการกันก่อนดีกว่าเนาะคุณแม่วิไล
จ้ะ
โอเคครับผม ยังไงก็ขอฝากติดตามช่องบ้านน้ำพริกนายกวินนะครับผมนายกวินและคุณแม่วิไลก็จะหาสูตรน้ำพริกที่แปลกใหม่แล้วก็ไม่เหมือนใครเขา หรือก็เหมือนอยู่ก็มีเหมือนบ้านนั่นแหละแต่ก็มีปนๆกันไป
อืม
ก็ยังไงก็ขอฝากช่องด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ยังไงพวกเราสองคนขอตัวกันก่อนนะครับรับประทานกันต่อโอเคไปสวัสดีครับ
จ้าค่ะ สวัสดีค่ะ
มากินกันต่อ <laughs> ปิดรายการแล้วก็ต้องกินให้มันอร่อยอร่อยไปเลยนะนี่ โอ้ยซุปกระดูกนี่กินคู่กับน้ำพริกนี่อร่อยมากอ่ะ ใช่นะกินคู่กับน้ำพริกนี่อร่อย
อย่าลืมกดติดตามบ้านน้ำพริกนายกวิน กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และอย่าลืมคลิปก่อนหน้านี้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ